เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการ Rodkeng Petchnumnoi ครับนักชกจากอุบลราชธานีเจอกับเพชรอนันต์เจ๊สาว muay thai จากกระบี่นะครับ เมื่อเช้าชั่งน้ำหนัก 118 ปอนด์เท่ากันส่วนสูง 165 ต่อ 175 ครับโอ้โหห่างกัน 10 เซนเลยนะครับ อายุ 16 ต่ออายุ 18 ครับ 10 ไฟต์นะครับ ชนะ 9 แพ้ 1 ครับเพิ่งสะดุดนะครับรถเก๋ง เพชรอนันต์นั้น 14 ไฟต์ครับชนะ 12 แพ้ 2 นะครับ รถเก๋งนั้นเมื่อเช้านี้บอกว่าไม่ได้เสียกำลังใจครับ ไม่ว่าจะสะดุดแพ้ในไฟต์ล่าสุดแต่ก็ต่อยได้อย่างสนุกแล้วครับ ในขณะที่เพชรอนันต์นี่ได้ลอยกว่าแล้วครับ ก็ฝากย้ำแฟนๆที่ติดตามผลงานของสนามมวยป่าตองนะครับ สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์สุทธิกุลยุคปรับปรุงใหม่ครับ เรามีมวยให้แฟนมวยได้ชมกันสัปดาห์ละ 5 วันนะครับ เริ่มจากวันจันทร์ศึก PK วัน Monday Night โดยโปรเตอร์เล็กภูเก็ตและวันนิพนธ์วิชัยดิษฐ์นะครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงาน พฤหัสบดีก็ป่าตอง Fight Night โดยโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็วันเสาร์กับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงานปิดท้ายในวันอาทิตย์นะครับกับป่าตองคอมแบทครับฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับ ทั้ง 5 รายการนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลครับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ สนามมวยป่าตองต้องขอขอบคุณท่านโสภณสุวรรณรัตน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตขอบคุณท่านธีรพงษ์ช่วยชูนะครับปลัดจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ขอบคุณท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรละนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตครับ นี่ครับโค้ชแซมนะครับ หรือว่าครูแซมขึ้นไปถอดมงคลให้กับรถเก๋ง มาจากสวนน้ำทานคีรีเหมือนเดิมครับเอฟ
แต่ว่าคนนี้นี่ <laughs> ไฟที่ผ่านมามาโชว์ฟอร์มไว้สุดสวยเลยนะพี่อ้นนะ
ย้ำกันอีกครั้งว่าศึกส.เดชพันธ์นะครับอังคารที่ 9 กันยายนที่สนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมรองเชษฐ์กับพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์จัด คู่ muay thai นานาชาติ นะครับมวยนานาชาติ อัดแน่นรายการครับไปติดตามชมกันได้นะครับ ยกที่ 1 เริ่มขึ้นครับ อาจารย์ ยาศาสตร์คนเรียนนะครับ เป็นกรรมการจอมเซฟ
มา เห็นรูปร่างโอ้โหครับ เพชรอนันต์ครับ ไฟที่ผ่านมานี่ ยังไม่ดูไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ วันนี้นี่มา110 ร้อยเท่าไหร่นะ118ครับโอ้โห เต็มเวทเลยหรือเปล่าครับ
เต็มเวทแล้วครับ
มาแล้วครับ มันเป็นปริศนาของทางด้านรถเก๋งครับ วันนี้จะขับติดลมอีกหรือเปล่า
ตั้งแต่แพ้นี่บอกว่าหยุด 2 วันก็ซ้อมต่อเลยนะครับ นี่ครับนักกีฬาที่ดีนะครับ เรื่องหัวใจนี่สอบผ่านอยู่แล้วกับรถเก๋ง
กามานิดนั้นกลับมาได้แล้วนะดูดีอ่ะวันนี้กามานิดดูดี
โอ้แล้วต้องบอกว่า กามานิดนี่ไฟนี้ผมชมเลยนะครับว่าพัฒนาการของแกนี่ก้าวกระโดดเลยนะ
มาดูรถเก๋ง พูดง่ายๆคำตอบก็อยู่โน่นแหละครับเพชรอนันต์นี่แหละครับ
และนี่ก็ย้ำคำพูดผมได้ดีนะครับว่า โปรโมเตอร์ หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นี่จัดมวยนี่ ของตัวเองไม่ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะ ดูกับรูปร่างเนี่ย
แล้ววันนั้นนี่
คือจัดแล้วก็ถามสอบถามว่าแพ้ได้ไหมชนะได้ไหม
วันนั้นแกมาโชว์ชนะของอะไรนะของโยธลักษณ์มวยไทย ทางด้านเพชรอนันต์
ใช่ครับ โอ้โหแข้งขวาครับเพชรอนันต์เอาแม่ นี่ครับเจอโอ้โหพยายามจะสวนด้วยแข้งขวาแล้วครับ
เอาละ
จังหวะต่อยหมัด
ต้องระวังก้านคออ้าวเจอลำตัวครับ
นี่ครับรถเก๋งนั้นเป็นมวยที่กล้าต่อยนะครับ กล้าออกอาวุธครับ แต่ดูประสบการณ์นี่ยังน้อยนะครับ
เพชรอนันต์คุมอยู่หรือเปล่าพี่อ้น
นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs>
ครั้งก่อนนี่ก็โอ้โหแกเร่งเนอะ ต้นนี่รถเก๋งแกเร่งครับ ปลายๆโอ้โหเครื่องสะดุดแล้วครับ พอเร่งเยอะใช้น้ำมันไปเยอะ
เครื่องโดนน้ำ
<laughs> โอ้นี่ครับซ้ายของรถเก๋ง วันนี้นี่ต่อยละเอียดเหมือนกันนะรถเก๋ง นี่ถ้าเป็นรถเก๋งคันเก่านี่โอ้โหชนเลยตั้งแต่ยกแรก
นี่ครับ
แต่นี่ก็ยังออกอาวุธตลอดนะครับดูครับ
แกมีฮุกซ้ายลำตัวครับ หมดยกก่อนครับ
ดูภาพช้าครับนี่ครับจังหวะต่อยขวาของรถเก๋งแล้วฮุกซ้ายเจอแข้งขวาสวนเลยครับ เพชรอนันต์ ดูครับ จังหวะล้วงลำตัว อันตรายครับ มีแข้งขวารอจังหวะโต้รอจังหวะสวนเหมือนกันครับเพชรอนันต์ เดินทางสู่ยกที่2นะครับ ของมวยคู่ที่3ของรายการป่าตองคอมแบท ต้องบอกว่าผลงานนี่ยิ่งจัดยิ่งแรงนะครับ ป่าตองคอมแบท แล้วครับจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้ายของรถเก๋ง
เอาละครับมา พยายามจะโต้ด้วยหมัดเหมือนกันครับเพชรอนันต์ ไฟต์ที่แล้วนี่ชนะคู่ต่อสู้ด้วยหมัดนะสูงๆยาวๆ
โอ้พยายามจะก้าวเข้ามาเสียบเลยครับ แล้วมีลูกถีบครับเพชรอนันต์ รถเก๋งพยายามจะลงล่าง โอ้ตบด้วยฮุกซ้ายครับนี่ครับฮุกซ้ายลำตัวแม่พยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาครับ
ฮุกซ้ายลำตัวถือว่าทำงานได้ดีนะครับ นี่แข้งขวาเพชรอนันต์
โอ้โหซ้ายไม่โดนครับ รถเก๋งลงล่าง เพชรอนันต์เบียดเข้ามาแล้วเก๋งพยายามจะถีบซ้ายแล้วจังหวะดึงครับ มีหมัดมาเสริมเหมือนกันครับเพชรอนันต์
เอาละครับมา สนุกเลยครับคู่นี้ครับ <laughs>
โอ้โห
นี่ครับของแหลมของแหลม แม่ ของแม่ขาคืนด้วยแข้งซ้ายครับหมัดขวาครับ
พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาคืนเหมือนกันครับเพชรอนันต์ แล้วเขี่ยพับใน รถเก๋งก้าวเข้ามาเจอแข้งขวาของเพชรอนันต์ พยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 เจอทีบ ขยับแลกกันต่างฝ่ายต่างก็โดนอย่างที่เอฟบอกแล้วครับดูครับ
เพชรอนันต์แกก็กล้าออกอาวุธนะครับ อาจจะชงชางหน่อยครับ เจอแข้งซ้ายครับ ฮุกซ้ายลำตัวหมัดขวาล่างซ้ายลำตัวครับขวาลำตัวครับ
โอ้โห แกกล้าต่อยครับลำตัวดูครับจังหวะวางแข้งไม่โดนไม่โดนก็โดนลำตัวครับฮุกซ้ายฮุกขวา
เพชรอนันต์ไล่จ้วงเหมือนกันครับ
โอ้โห คือถ้าไม่โต้นี่คู่ต่อสู้ได้ใจแล้วครับพยายามจะโต้เลยครับ เพชรอนันต์ ตบฮุกซ้ายลำตัวอีกแล้วครับ
มาวันนี้น่าจับตาครับกับฮุกซ้ายลำตัวของทางด้านรถเก๋งครับ
โอ้โห อ้าวขวาตรงอ้าว อย่าตัวแข็งนะครับแม่พยายามจะสวนด้วยศอกครับ เพชรอนันต์ ฮุกซ้ายลำตัวนี่ต้องบอกว่าเป็น signature ของรถเก๋งเลยครับ
โอ้โหครับ อ้าวครับแม่ท้า ประเภทท้าดวลชวนแรกกันครับ หมัด1 2แข้งขวาครับ อ้าวคืนด้วยศอก
โอ้โห แลกกันมันเลยครับโอ้โหเดือดจริงๆครับ
โอ้โห
นี่ครับโอ้โหจังหวะฮุกซ้ายแล้วแข้งขวาของเพชรอนันต์ รถเก๋งโต้ด้วยซ้ายครับ แล้วนี่ครับก้าวเข้ามา เล่นงานบริเวณลำตัวเจอแข้งขวาสวนครับ แล้วนี่ครับฮุกซ้ายของรถเก๋ง ฮุกขวาครับเล่นงานบริเวณลำตัวพยายามจะนวดบริเวณลำตัวนะครับแต่นี่ครับสวนด้วยหมัดขวาคืนเหมือนกันครับเพชรอนันต์โอ้โหแลกกันมันจริงๆครับ เดินทางถึงยกที่3แล้วครับต้องบอกว่าโอ้โห รถเก๋งก็คือรถเก๋งแล้วครับ ประเภทท้าดวลชวนแลกครับ วงในวงใน พยายามจะลุยในครับ เพชรอนันต์
ต้องบอกว่าผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ เน้นที่เข่าครับยกนี้ของทางด้านเพชรอนันต์ครับ สูงยาว พยายามจะเสียบครับรถเก๋งว่ายังไง ยัดสู้อ้าววงในครับเข้าเจอเข้าครับ
เพชรอนันต์ตีได้อร่อยครับรถเก๋งโต้ด้วยซ้ายเหมือนกัน เพชรอนันต์เบียดเข้ามาเสียบด้วยซ้ายก้าวเข้ามารถเก๋งพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเอาละครับล็อกในตี
วัดกันที่การยืนระยะเลยครับคู่นี้ใครหมดใครย่นใครยุบ เอาไล่บี้แล้วครับเพชรอนันต์ครับมาเจอลำตัวครับ เสียบคืนครับอ้าว
โอ้โห เอาละครับ ล้มลุกคลุกคลานไปด้วยกันขึ้นมา ว่ากันต่อตบด้วยฮุกซ้ายพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาคืนแล้วล็อกในครับเพชรอนันต์เอาละหมุนเหลี่ยมตีด้วยซ้ายตีด้วยขวาโอ้โหเด้งอร่อยเหาะเลยครับ
อ้าวหักทุ่มเททิ้งครับอ้าว อยู่ที่ว่าใครหมดใครย่นใครยุบครับงานนี้ครับ
วางซ้ายขยับมาเจอแข้งขวาเอาล็อกในตีด้วยขวาเสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวาเสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวา โอ้โหมาเป็นชุดเหมือนกันกับเพชรอนันต์อ้าวเจอเข่าซ้ายของรถเก๋งรถเก๋งเสียบด้วยซ้าย
โอ้โหครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับผลัดกันได้ผลัดกันโดน
ของมันโดนกันได้ครับ
นี่ครับลำตัวครับอ้าวโอ้โห
โอ้โหแลกกันมันจริงๆครับยกนี้เอาละครับทิ้งด้วยหมัดทิ้งด้วยหมัด เบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดครับโอ้โดนครับรถเก๋งโดนเอ้าเพชรอนันต์เร่งเกม โอ้โหหมัดขวาหมัดขวา
หมัดขวา โอ้โห เสียบมาครับชุดนี้ของเพชรอนันต์อ้าวรถเก๋งว่ายังไง เอาคืนลำตัวครับเอา
เอาเอาเอา
คืนลำตัว
โอ้โห
มาโอ้โห ไม่ต้องปิดกันเลยไม่ต้องปิดเลยโอ้โห
ผลัดกันโดน ไม่ต้องคุย ไม่ต้องคุย ให้ ให้มันเป็นคำตอบมา ผมโดนคุณได้คุณโดนผมได้ไหม มา มา มา
โอ้โหมาโอ้โหมาดิครับมาดิครับ
ก็มาดิครับโอ้มันจริงๆโอ้ยเสียบเข้ามัดมัดมาศอกมา ศอกคืน
โอ้โหครับลำตัวอีกแล้วอ้าว
โอ้ เดือดจริงๆครับ โอ้โห ไม่ต้องหายใจกันเลยครับดูครับจังหวะเด้งต้นนี่พยายามจะนวดครับ แล้วนวดครับ เด้งไปเด้งมาดูว่าได้เปรียบนะครับดูครับยัดเข้าไป เล่นงานเอาทางฝั่งของรถเก๋งนั้นดูครับ แล้วรถเก๋งพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้ายเจอเข่าขวาแล้วนี่ครับหมัดชุดของเพชรอนันต์โอ้โหดูครับหน้าสะบัดเหมือนลำตัดแม่ประยูนแต่เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับโอ้โหรถเก๋งดูครับโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับดูครับ พอตั้งสติได้ตั้งลำได้ แล้วนี่ครับเสียบครับ แต่นี่ครับเจอฮุกซ้ายของรถเก๋ง
โอ้โหครับสุดมันเลยครับต้องบอกว่าสุดมันครับหลังจากนั้นนี่โดนลำตัวนี่ตัวกุ้งตัวอ่อนตัวงอแม
คือ่ชุดที่สโลเนี่ยเพชรอนันต์ทำรถเก๋งแต่พอหลังจากชุดนั้นนี่รถเก๋งปักหลักใส่เพชรอนันต์ยืนตัวแข็ง โอ้แล้วมาดูครับยกที่4ครับ
เอาละครับมาดูอันซี่ครับ ขอลำตัวครับ มาอีกคนก็พยายามจะนวดเอาลำตัวเสียบมา เอา
เพชร
มาชุดนี้ของเพชรอนันต์ครับเอาแต่เจอหมัดเอา ฮุกลำตัวครับโอ้โห มา
โอ้เพชรอนันต์พยายามจะเล่นงาน รถเก๋งด้วย เข่าเลยครับ แต่รถเก๋งนี่ครับเล่นงานเพชรอนันต์ลำตัวครับ อยู่ที่หัวใจเลยครับ โอ้แข้งขวามาปักด้วยศอกขวาปักด้วยศอกซ้าย ปักด้วยศอกเสียบด้วยเข่าปักด้วยศอกซ้ายครับเพชรอนันต์ รถเก๋งเล่นงานบริเวณลำตัวอ้าวหมัดขวาโอ้หมัดซ้ายฮุกซ้ายครับฮุกซ้ายฮุกซ้ายโอ้เจอศอก
มาหัวใจนะหินทั้งคู่นะครับต้องบอกหัวใจหินทั้งคู่ครับ โอ้ยศอกรับศอกครับรถเก๋งอ้าว มาเจอลำตัวครับ
เอาก็มาดิครับ ปักด้วยศอกหมัดกับศอกแลกกันแล้วครับ โอ้โห มันจริงๆครับ
โอ้โหเจอศอกซ้ายครับ
โอ้โห
มายกนี้ควงศอกเลยครับเพชรอนันต์อ้าว
โอ้โห เอาเพชรอนันต์เบียดเข้ามาถึงด้วยหมัดขวาปักศอกปักศอกขวาปักศอกซ้าย แล้วเสียบด้วยเข่าปักด้วยศอกโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ
อ้าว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 
โอ้เอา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 โอ้โหทำเขาได้แต่นี่ครับรถเก๋งฮึดขึ้นมา
โอ้ อ้าว โอ้ยอ้าว
มาแล้วครับลำตัวลำตัวลำตัว
อ้าว
ลำตัวโอ้โหต้องหันเวียนขวาเหมือนกัน
อ้าว
เอาพยายามปักศอกสวนเสียบด้วยเข่ารถเก๋งโอ้โห
โอ้โห
เอา
โอ้โหครับ ลำตัวครับ มา
โอ้โหมันจริงๆครับ
อ้าวศอกขวาศอกซ้าย อ้าวเพชรอนันต์
เอา โอ้โห
อ้าวหยุดหยุดมารถเก๋งรถเก๋ง รถเก๋งเพชรอนันต์โอ้โห รถเก๋งเพชรอนันต์
โอ้คุณทีผมที ศอกซ้ายขยับเข้ามาหมัดขวา เล่นงานบริเวณลำตัวแข้งมาหลุดหลุดรถเก๋งฮุกซ้าย
โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวครับ
โอ้มันจริงๆครับ เพชรอนันต์พยายามจะควงศอกใส่ครับ หมดยกครับโอ้เดือดโคตรโคตรเลยครับ
โอ้โห
ดูครับนี่ครับพยายามจะฮุกซ้ายเจอศอก พยายามจะเสียบแล้วปักด้วยศอกครับเพชรอนันต์ มาเป็นชุดเลยครับดูครับ รถเก๋งก็เน้นด้วยฮุกซ้ายครับตัวแข็งไปเหมือนกันครับนี่ครับแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย โอ้แลกกันมันจริงๆครับ ใครดีใครอยู่เลยครับดูครับ เรื่องหัวใจสอบผ่านทั้งคู่เลยครับ คะแนนเต็ม100นี่ต้องให้200เลยครับดูครับโอ้โห
โอ้โหครับสุดๆเลยครับ มันจริงๆครับ เอาละครับมาดูยกสุดท้ายครับ
ต้องบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เลยครับแม่ เล่นเอาผู้บรรยายนั้นเสียงแหบเสียงแห้งเลยครับ โอ้โหขอให้เสียงแห้งนี่ ขอให้มวยต่อยกันสนุกอย่างนี้นี่เสียงแห้งยังไงก็ยอมเลยครับ
เอาละครับมาดูยกสุดท้ายครับ เพชรอนันต์เดินเสียบครับ รถเก๋งว่ายังไงรถเก๋งยกนี้
โอ้โห หมัดขวาของเพชรอนันต์วางซ้ายไม่โดน รถเก๋งวางซ้ายเพชรอนันต์เบียดเข้ามากระโดดเข่าใส่ครับรถเก๋งกระโดดเข่าลอยใส่เหมือนกัน
โอ้โห
คุณมีผมก็มี
เจอแข้งซ้ายครับ
โอ้โห ต้องชมหัวใจของทั้งคู่เลยครับสุดยอดทั้งคู่ครับ เอาจังหวะประสานแข้ง ขึ้นมาว่ากันต่อครับ จังหวะวางแข้งแล้วฟันศอกเจอหมัด ตบด้วยฮุกซ้าย
โอ้โหครับคู่นี้ นี่แหละครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ เป็นโดนกล่องดวงใจ
ว่ากันต่อครับ ขยับมาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดเจอถีบ
จังหวะประสานแข้งครับ
โอ้โห ตัดล่างสวยงามครับดอกนี้ ลูก signature ของเบิกฤกษ์เป็นสินชัยครับลูกนี้
โอ้โห
โอ้ต้องชื่นชมนะครับ
กรรมการบอกว่าเอาให้อีกครับเอาอีกครับมันสนุกเหลือเกิน
โอ้โห ขยับโอ้โห
โอ้ มา
โอ
เอาละครับโดนไป้อีกช็อตครับว่ายังไงครับเพชรอนันต์ครับ กลายเป็นไม่กล้าเตะเหมือนกันครับทีนี้
โอ้โห ลูกอย่างนี้นี่เป็นลูกวิชาเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นลูกวิชานะครับ เบิกฤกษ์เป็นสินชัยนี่ signature ของเขาแล้วครับ แล้วรถเก๋งเอามาสืบสานต่อครับนี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยไม่มีวัน หยุดครับ
อ้าว
เอาแข้งซ้ายของรถเก๋งแพ้ชนะผมไม่รู้นะครับ
โอ้โหครับมั่นใจทั้งคู่เลยครับ
ขยับโยก
<laughs>
อยู่ในช่วงปลายยกแล้วครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจอย่างที่เอฟบอกครับมั่นใจได้นะครับ อยู่ที่กรรมการครับอยู่ที่กรรมการข้างล่างแต่ต้องชื่นชมทั้งคู่ครับ โอ้โห ออกอาวุธกันลืมตายเลยครับ สุดยอดครับ โอ้ชื่นชมหัวใจของทั้งคู่เลยครับ มาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะต่อยหมัดเจอเข่าขวาสวนครับ แล้วนี่ครับแม่รอให้เตะเลยนะครับกันช้อนล่างเลยครับสวยงามจริงๆครับ มาอีกแล้วครับ signature ของแกเลยครับ แล้วดึงเป็นปลายแข้งครับโอ้โหแล้วนี่ครับ ขอโทษขอโพยกันครับ น้ำใจนักกีฬาครับ อัดฉีดอีกแล้วครับโบนัสแตกครับโบนัสแตกครับ ยอดเยี่ยมครับ
Ladies and gentlemen, after five round in session, and the referee ปรีชาจันเกตโสพลหมานมิและ and คุณากรภักดีอักษร give the same score, give the winner 49 and 48. The winner by unanimous decision. And the winner, blue corner. And congratulations for the winner.